ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูลบนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ1นะครับอธิบายวิธีการปฐมพยาบาลผู้เจ็บป่วยที่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างถูกวิธีนะครับ2แสดงวิธีการปฐมพยาบาลผู้เจ็บป่วยที่ได้รับบาดเจ็บอย่างถูกวิธีนะครับ3เห็นถึงความสำคัญของการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ หมายถึงการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะครับ โดยเราจะกระทำในที่เกิดเหตุเลยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับ ก่อนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป สำหรับจุดมุ่งหมายและความสำคัญของการปฐมพยาบาลนะครับ 1 ก็คือเพื่อช่วยชีวิตนะครับ 2 คือเพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ 3 เพื่อป้องกันการพิการนะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการปฐมพยาบาลเมื่อได้รับประทานยาผิดนะครับ หรือสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดนะครับ เราควรทำอย่างไรบ้างนะครับ 1. ให้ผู้ป่วยนะครับดื่มนมมากๆนะครับ ถ้าไม่มีนมนะครับ ให้ดื่มน้ำสะอาดแทน 2นะครับ ถ้าผู้ป่วยหมดสตินะครับ ถ้าหมดสติหรือสลบไปนะครับ อย่าให้ของเหลวหรือน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยสำลักนะครับ แล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ 3นะครับ ห้ามทำให้ผู้ป่วยอาเจียนนะครับ เพราะพิษของสารเคมีที่เราได้รับผู้ป่วยได้รับเข้าไปนะครับ อาจจะไปทำลายเนื้อเยื่อของอวัยวะอื่นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับเป็นการปฐมพยาบาลนะครับ เมื่อผู้ป่วยนะครับได้รับประทานยาหรือสารเคมีที่ไม่มีฤทธิ์กัดนะครับ 1. ถ้าผู้ป่วยเพิ่งจะรับประทานยาหรือสารเคมีเข้าไปนะครับ ให้พยายามล้วงคอนะครับ ให้อาเจียนออกมานะครับ 2นะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่อาเจียนออกมานะครับ ก็อาจใช้น้ำเกลือเข้มข้นนะครับ น้ำปลาหรือไข่ดิบนะครับ ให้ผู้ป่วยได้รับประทานนะครับ เพื่อให้อาเจียนออกมานะครับ 3นะครับ ถ้าผู้ป่วยได้รับประทานยาหรือสารพิษสารเคมีเนี่ยเข้าไปนานแล้วนะครับ ห้ามทำให้ผู้ป่วยอาเจียนนะครับ เพราะว่าพิษเนี่ยจะถูกดูดซึมไปยังอวัยวะอื่นๆด้วยนะครับ 4นะครับ รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล สรุปนะครับ การปฐมพยาบาลผู้เจ็บป่วยหรือผู้บาดเจ็บนะครับ เมื่อได้รับอันตรายนะครับ จากการใช้ยาสารเคมีแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ เป็นการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยเพียงเบื้องต้นนะครับ เพื่อลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เจ็บป่วยก่อนนำส่งสถานพยาบาลนะครับ คำถามชวนคิดนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนคำถามและคำตอบลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับ 1นะครับ การปฐมพยาบาลคืออะไรนะครับ 2. การปฐมพยาบาลมีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วก็ 3. ยาหรือสารเคมีชนิดใดบ้างนะครับ ที่จัดเป็นสารเคมีชนิดที่มีฤทธิ์กัดนะครับ สารเคมีชนิดใดบ้างที่มีฤทธิ์กัดนะครับ ก็ลองเขียนตอบมานะครับ ใครทำเสร็จแล้วนะครับ ตีเส้นปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาให้ครูลบนะครับ ก็สำหรับครูลบมีเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ ฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีครับ